สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมงาน Celebrate Chanel Number ไฟว์ นะคะ ในซีรีส์ของ Ask to the Moon เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสกับวันปีใหม่ค่ะ โดยสถานที่ที่เรามาในวันนี้นะคะก็คือ Iconsiam ซึ่งเขาจะมีการแสดงอีเวนต์นี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงปีใหม่ค่ะ โดยภายในงานนะคะก็จะมีสินค้าที่ทำขึ้นมาพิเศษสำหรับ Collection Ask to the Moon ไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำหอม Number ไฟว์ นะคะ Limited Color ของ Lipstick แล้วก็จะมีพวกยาทาเล็บ Eyeshadow แล้วก็ Eyeshadow Palette ที่เป็นสัญลักษณ์พิเศษของ Number ไฟว์ ค่ะ ภายในงานโดยทั่วไปก็ยังจะคงมีตัวที่เป็นลายของ Treatment แล้วก็พวกน้ำหอมปกติของ Chanel ตัวที่เป็น Foundation พวก Cosmetic ก็มาร่วมในงานนี้ด้วยนะคะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศการตกแต่งภายในงานนะคะ โดยเขาจะคงไว้ในธีมของอวกาศนะคะ ตามคอนเซ็ปต์ Ask to the Moon สวยทีเดียวเลยค่ะสำหรับโครงสร้างของอีเวนต์ Accessory Number ไฟว์ ก็คือประดับอยู่ตามที่ต่างๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆว่างแนะนำให้มาเที่ยวเล่นกันนะคะ Happy Boxing Day ค่ะ